สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับโจแจน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผมวันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะครับ มาให้พี่ๆได้แบ่งปันกัน หากพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบหรือสนใจ พระองค์ไหนนะครับ ก็ โทรมาปิดโทรมาสอบถาม ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ วันนี้ก็มาดูพระองค์แรกนะครับ พระองค์แรกนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญ เหรียญจตุคามครับโอ้โหเหรียญแบบบักใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะ เหรียญใหญ่มาก นี่ครับ หลังก็จะเป็น <coughs> หลังก็จะเป็นนี่ครับ อิทธิบุญยฤทธิ์นะครับ จตุคามรามเทพ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ มีอยู่สองเหรียญครับ นี่ฮะสองเหรียญสวยๆเดิมๆครับ นี่ครับ นี่ฮะน่าสะสม นี่ครับ เป็นเหรียญโลหะนะครับ นี่ครับ เนื้อทองแดงสองเหรียญนะครับ สองเหรียญรายการที่หนึ่งเอาประเดิมเลยครับห้าร้อยบาทครับสองเหรียญนี้ห้าร้อยบาทโอ้โหน่าเก็บสะสมเหรียญ จตุคามนะครับ ต่อไปรายการที่ ที่สองนะครับ รายการที่สองเป็น อันนี้เป็น พระเนื้อดินครับ นี่ฮะเนื้อดินไม่ทราบที่นะครับ เนื้อดินเก่า หลังมีรอยนิ้วมือให้เห็นนะครับ นี่ครับ หลังมีรอยนิ้วมือให้เห็น โอ้โห เนื้อดินเก่า นี่ครับ ดินแดงๆนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ พระเนื้อดินนะครับ รายการที่สองนะครับ รายการที่สอง เอาเอาสามร้อยครับผมนี่ครับสามร้อยบาทครับ รายการที่สองนะครับ ต่อไปรายการที่สามครับ อันนี้เป็นเสือ นี่ฮะ ข้างหลังก็จะเป็นรูปเหมือนอย่างเงี้ย อันนี้แต่เป็นเนื้อแร่ประหลอดนะครับ แร่ประหลอดนี่ฮะ แร่ประหลอดโอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ลื่นมากครับ นี่ครับ แร่ประหลอดนะครับ ใต้ฐานนะครับ ก็จะเป็นยันนี้ครับ นี่นะครับ เสือหลังรูปเหมือนพระเกจิ เนื้อแร่ประหลอดครับ นี่ฮะ หายากสวยเดิมๆครับสามร้อยบาทครับ รายการที่สามครับ แร่ประหลอดนะครับ นี่ครับ สรรพคุณของแร่ประหลอดก็มีหลายอย่างนะครับ นี่ครับหน้า หน้าสะสมน่าใช้ครับ นี่ฮะสรรพคุณของแร่ประหลอด นี่ครับ รายการที่สาม สามร้อยบาทครับ เสือแร่ประหลอด ต่อไปรายการที่สี่ครับ นี่ครับ รายการที่สี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ นี่ครับ โอ้โห ใบหน้า เนื้อหาเก่า เก่าปึ๊กเลยนะครับ เก่าปึ๊กเลย นี่ครับ เนื้อเกินตุ่มแตกการหล่อออกมา นี่ฮะ ธรรมชาติขององค์พระนี่มีการแตกใน ในแม่พิมพ์หรือในเบ้าครับ นี่ฮะ รอยแตก นี่ครับ โอ้ สวยครับพระองค์นี้ นี่ครับ สวยเดิมๆครับ นี่ครับ ใต้ฐาน อ่ะ ธรรมชาติเลยนะครับ นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ฮะ นี่นะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินตรงนี้ขอห้าร้อยบาทครับรายการที่สี่นะครับห้าร้อยบาท นี่ฮะ สวยงามครับ นี่นะครับจมูกเนี่ยโหเป็นชมพู่เลยครับจมูกโด่งมากครับ นี่ครับจมูกโอ้โห ปี๊ดเลยครับปี๊ด ผิวจีวรคมครับ นี่ฮะรายการที่สี่ครับ หลวงพ่อเงินเอาห้าร้อยบาทครับ นี่ฮะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับสอบถามได้นะครับ ต่อไปรายการที่ ที่ห้าครับอันนี้เป็นพระปิดตาครับนี่พระปิดตาน่าจะเป็นสาย นู่นครับกาญจนบุรีนะครับนี่ฮะ แต่เป็นเนื้อหาเก่ามากครับนี่ครับเนื้อว่านเก่า นี่โอ้โห เนื้อหาเก่าครับ มีอายุครับปิดตานะครับ นี่พระปิดตา เนื้อหาเก่าๆ สามร้อยบาทครับรายการที่ห้านะครับพระปิดตาเนื้อหาเก่า น่าจะเป็นพระปิดตาสายเมืองกาญนะครับนี่ฮะ นี่ครับอ่ะจัดไปครับสามร้อยบาทรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกครับรายการที่หก หลวงปู่ทวดครับเนื้อว่าน นี่ฮะเนื้อแห้งๆเก่าๆอย่างนี้ครับ นี่ครับน่าจะเป็นยุคเกจิครับผม นี่ครับโอ้โห นี่ครับความเก่านะครับความยุบความแห้ง ธรรมชาติจริงๆครับ นี่ฮะ ใต้ฐานก็จะมีนี่ครับรู เสียบงัดขึ้นมานะครับ แล้วก็ นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็น ธรรมชาติมีเม็ดแร่เม็ดแห้งอย่างนี้ครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับรายการที่หกนะครับ แห้งแก๊กเลยนี่ฮะ นี่น่าจะเป็นยุค อ่า ยุคพระเกจินี่ครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นยุคอาจารย์นองขึ้นมาแล้วครับนี่ฮะ นี่ครับออกวัดต่างๆนะครับไม่รู้วัดไหนสร้างนะครับหลวงปู่ทวดแต่เป็นเนื้อหาค่อนข้างเก่าและแห้ง ธรรมชาตินะครับนี่ครับ อ่ะเอาไปรายการที่หกนะครับเอาไปสามร้อยบาทครับรายการที่หกหลวงปู่ทวดนะครับสามร้อยบาท โอ้ต้องจัดแล้วครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ ตะกรุดครับนี่คือตะกรุดฝาบาทนะครับนี่ฮะตะกรุดฝาบาท ไม่ทราบที่นะครับนี่ครับ ตะกรุดฝาบาทตะกรุดมาเป็นนี้ครับมีทั้งหมดเจ็ดดอกนะครับ นี่ฮะตะกรุดฝาบาท เก่าสุดๆคลาสสิกมากครับนี่ครับ ดูนะครับโอ้โหเก่า เก่าปีเลยครับนี่รอยตัดสอนะครับ นี่ฮะมีจานครับจาน จานข้างในตะกรุดนี่ฮะ จานนะครับจานทุกดอกเลยนะครับนี่ฮะจานทุกดอกเลย ตะกรุดนะครับดอกสริกาดอกเล็กฮะฝาบาทครับมีเจ็ดดอกนะครับ เอาสามร้อยครับผมตะกรุดนี่ฮะ เครื่องรางนะครับพี่ๆใดชอบนะครับตะกรุดอย่างนี้ครับ นี่ฮะ เจ็ดดอกเก่าๆฝาบาทเอา สามร้อยบาทครับโอ้โหต้องจัดแล้วครับราคาเบาๆเลย ต่อไปรายการที่ สิบเอ้ยรายการที่แปดรายการที่แปดอันนี้เป็น ปู่สุขครับผมนี่ฮะประภามณฑล นี่ครับ นี่ครับผม ปู่สุขนะครับประภามณฑลครับเนื้อทองแดงแดงแดง นี่นะครับ เนื้อหาข้างเก่าคลาสสิก ด้านหลังนะครับ นี่นะฮะธรรมชาติครับ นี่ครับ รอยตบตะไบนะครับด้านข้างอ่ะ รายการที่แปดนะครับ เอาสามร้อยครับผมรายการที่แปด ไปรายการที่เก้าครับ เนื้อชินครับเนื้อชินเนื้อชินเขียวครับนี่ ชินเขียวนะครับเป็น น่าจะเป็นยอดขุนพลครับ นี่ฮะคาบไข่ปึ๊กๆแน่นๆเงี้ย นี่ฮะน่าค้นหาครับไม่ทราบกุครับผม ชินเขียวครับดูไข่นะครับโอ้โหไข่แน่นอนจริงเลย ขึ้นเต็มซอกองค์พระเลยครับแน่นๆนี่ครับฝังครับ นี่ครับยอดขุนพลนะครับยอดขุนพลรายการที่เก้าครับ แน่นๆครับหลังลายผ้าด้วยนะครับสวยเดิมๆนี่ฮะเอาสี่ร้อยบาทครับยอดขุนพล ต่อไปรายการที่สิบครับรายการที่สิบพระสมเด็จนี่ฮะเนื้อหาแบบ จัดจ้านครับดูเอาครับนี่ครับอันนี้นะครับเนื้อหานะครับ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับต้องจัดแล้วครับผมนี่ฮะ พระสมเด็จ รายการที่สิบนะครับ ดูครับโอ้โหเนื้อ นี่ครับด้านข้างนะครับ พระค่อนข้างไม่หนามากครับผมนี่มวลสารครับเห็นไหมครับ มวลสารดู โอ้โห นี่ครับ พระค่อนข้างไม่หนานะครับเป็นพระค่อนข้างเนี่ยค่อนข้างบางครับ ที่ตำเนินตำราก็บอกว่าสมเด็จบางนางหนาครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับรายการที่สิบครับสมเด็จบางนางหนา นี่ครับเก่าครับเอาสี่ร้อยบาทรายการที่สิบนะครับขอสี่ร้อยบาทครับผม นี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดนี้เป็น นี่ฮะ หลวงพ่อเงินครับ นี่น่าจะเป็นกู่วัดขวางนะครับกู่วัดขวางดูนะครับ กู่วัดขวางนะครับนี่ ดูนะครับพระเก่าอย่างนี้ครับนี่ฮะเก่าจริง ร่องรอยความเก่านะครับ นี่ฮะรอยแต่งตัด แต่งตะไบนะครับ นี่ครับ พ่อเงินกุวัดขวางนะครับ นี่ครับรอยนี่ ธรรมชาติของโลหะนะครับเมื่อการหล่อออกมา นี่ครับเป็นธรรมชาติจริง กุวัดขวางนะครับกุวัดขวาง รายการที่ สิบเอ็ดนะครับนี่ฮะแคปรูปหาข้อมูลได้เลยนี่ครับกุวัดขวาง นี่ฮะสวยงามครับผ้านี้หล่อสวยงามจริง นี่ใต้ฐานครับ เอาสี่ร้อยบาทครับกู่วัดขวางนะครับหายากครับค่อนข้างที่จะ เล่นหากันนะครับกู่วัดขวางต่อไปรายการที่สิบสองอันนี้เป็นพระพุทธ เนื้อนวะนะครับผมเนื้อนวะ ใต้ฐานอุดกิ่งโหอุดกิ่งบล็อกใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะเอกลักษณ์เขาก็คือ เป็นเนื้อนวะแล้วคาบความเก่านะฮะโอ้ดู ตามซอกขี้อยากใยขี้ นี่ครับขี้ความเก่าขี้โอ้แต่หลายขี้ครับ นี่ฮะ โอ้โหดูเนื้อนวะนะครับพระพุทธพระพุทธ น่าจะเป็นพระพุทธศิลป์เหมือนเชียงแสนเลยนะครับ ล้อพิมพ์พระเชียงแสนนะครับนี่ฮะแต่ไม่รู้พระเกจิท่านใดสร้างนะครับ อุดกิ่งครับกิ่งใหญ่เนื้อนวะนะครับเอาสามร้อยครับเอาเนื้อนวะอย่างเงี้ยจัดไปครับโอ้โหต้องฮะ จัดแล้วครับ พระ พิมพ์ล้อพิมพ์เหมือนเชียงแสนเลยนะครับจัดไป เนื้อนวะครับรายการที่สิบสองต่อไปรายการที่สิบสามนี่หลวงพ่อสุพรรณครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอายุแปดสิบปี อันนี้เป็นหล่อโบราณครับนี่ฮะก้น นี่ฮะองค์พระองค์พระท่านจะนั่งพับเพียบครับ นี่ฮะใส่แว่นตานั่งพับเพียบ ทำสมาธิกรรมฐานนะครับนี่ฮะ เป็นรูปหล่อเก่าจริงและคลาสสิกมากนี่ครับประจวบนะครับจังหวัดประจวบนะครับ นี่ครับ ไม่ควรพลาดนะครับประจวบนะครับ ประจวบวัด ประชา สนนะครับ วัดประชาสนธิสนอะไรสนนะครับ นี่ครับใต้ฐานนะครับ โอ้เนื้อสวยมาก อ่ะจัดไปครับพระ หลวงพ่อสุพรรณ วัดประชาสน อายุแปดสิบปีจังหวัดประจวบ รายการที่สิบสามครับ พระแท้ๆสวยๆน่าเก็บน่าสะสม สามร้อยบาทครับรายการที่สิบสามนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จแสนภูมินะครับเป็น พระสมเด็จอีกองค์นะครับที่พระเกจิดังๆปลุกเสกอาทิเช่นหลวงพ่อกวยนะครับเป็นต้นนะครับ มีอยู่สององค์นะครับนี่นะฮะ สวยเดิมๆเลยครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จ แสนภูมินะครับนี่ฮะสวยเดิมๆจะมียัน แล้วก็มีนี่ครับแสนภูมินี่ก็เขียนว่าแสนภูมิครับแต่ลางๆให้เห็น นี่ฮะพระกดยันติดสวยเดิมๆครับ ไม่ผ่านการใช้มานะครับนี่ฮะเป็นพระ แบบโอ้น่าสะสมปีลึกด้วยนะครับ นี่ครับ สมเด็จแสนภูมินะครับ หลวงพ่อกวยร่วมปลูกเสกนะครับโอ้โหแค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ นี่ฮะเอาองค์ละสามร้อยบาทนะครับนี่องค์ละสามร้อยบาทนะครับนี่ฮะมีอยู่สององค์ นี่ครับผมรายการที่สิบสี่นะครับ โอ้ต้องจัดแล้วครับผมพระ พิธีดีๆ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับสมเด็จนะครับอันนี้สมเด็จ นี่ฮะ สมเด็จเนื้อ เขาเรียกเนื้อหนึกนุ่มดีกว่าครับนี่ครับ พระสมเด็จเนื้อหนึ่งนุ่ม มีลายงานเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ครับ ธรรมชาติองค์พระนะครับไล่ขึ้นไป นี่นะครับ นี่นะครับความเก่า นี่นะครับโอ้โหสวยงาม แห่งแก๊กเลยนะครับ สิบห้าครับสมเด็จ เอาสามร้อยครับจัดไปสามร้อยบาทครับ นี่ฮะ สิบหกครับอันนี้เป็นพระสมเด็จ อกคุดเสียนบาทนะครับนี่ฮะ พระเก่าๆนี้ นี่ครับน่าศึกษาน่าค้นหานะครับนี่เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ นี่ครับโอ้ สุดๆนี่ นี่นะครับเสียนบาทอกคุดเนื้อนี่หือ นี่ฮะ เนื้อสุดๆเลยนะครับ อือ รายการที่สิบหกนะครับพระเศียรบาทอกคุดนะครับ เอาเอาเอาห้าร้อยบาทครับนี่ฮะ ห้าร้อยบาทจัดไป ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับนี่ครับ นี่ครับไม่ทราบที่นะครับพิมพ์เจ็ดชั้น แต่เนื้อหาเขานี้โหยกให้เขาครับความเก่านี่ฮะ เป็นคราบแบบ ความเก่าสวยงามมากครับนี่ครับ โอ้โห ดูนะครับด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับเห็นไหมครับด้านหน้า นี่ครับมวลสาร มวลสารก็จะมีเห็นบางๆเรื่อยๆไปครับนี่ฮะเต็มองค์พระนะครับ นี่ครับพระสมเด็จนะครับเจ็ดชั้นนะครับ นี่คือความเก่าขององค์พระ สวยเดิมๆเลยนะครับ สามร้อยครับรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้ นี่คือมเหสวนชินเขียวนะครับ ดูนะครับ โอ้โหไข่ ชินเขียวอย่างนี้หายาก นี่ครับมเหสวนชินเขียวนะครับ นี่คราบร่องรอยระเบิด จุดระเบิดนะครับ นี่ฮะ คราวนี้น่าใช้ครับเพราะว่ามีร่องรอยระเบิดด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้โหชินเขียว พระมเหสวนนะครับชินเขียว สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ด้านข้างนะครับด้านข้างเห็นไหมครับ นี่ด้านข้างครับ นี่นะครับ นี่ครับรายการที่สิบแปดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พระมเหสวน ชินเขียว สี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบแปดนะครับผม นี่ครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จครับนี่ฮะสมเด็จ อันนี้จะเคลือบด้วยรักอีกทีนึงนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับแขนกลมๆนะครับ พิมพ์ไม่ใหญ่นะครับพิมพ์คะแนนนะครับผม ก็ไม่เล็กเกินนะครับนี่ฮะ ระดับ นี่ครับนิ้วนิ้วโป้งหรือนิ้วชี้นะครับนี่ฮะ แห้งแก๊กเลยนะครับนี่ฮะ มวลสารนะครับเห็นไหมครับ รัก นี่ครับ อันนี้จัดไปนะครับ เอาสามร้อยครับรายการที่สิบเก้านะครับสามร้อยบาทครับดูนะครับจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ นี่นะฮะ สามร้อยครับรายการที่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบครับยี่สิบ อ่ะยี่สิบ อันนี้เป็น วันทาเสมาครับอันนี้คือ ผมไม่ทราบว่าเป็นพระ ออกวัดไหนนะครับ แต่คาบความเก่านะครับ ความลานแตกลาน ความเป็นธรรมชาตินะครับโอ้โห สุดๆพระองค์นี้นี่ฮะ ไล่ให้ดูนะครับธรรมชาตินี่ฮะ นี่นะครับเนื้อหานะครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับแตกลาน ปริแยะ นี่คือเอกลักษณ์ของ พระวัดพับนะครับ น่าจะเป็นพระวัดพับครับนี่ฮะ เพราะว่าพิมพ์นี้หนีไม่พ้นวัดพับนะครับ เขาเรียกว่าบันทาเสมาครับนี่ฮะ แต่จะ นี่นะครับ วันทาเสมาว่าได้เป็นกู่วัดพับนะครับ อือหือ นี่ รายการที่ยี่สิบครับวันพาเสมาวัดพับนี่ครับ นี่ฮะ ลายนิ้วมือนะครับกดเห็นไหมครับร่องรอยความเก่าแห้ง แห้งจริงครับนี่ครับ เอาอันนี้เปิดขอเปิดราคานะขอห้าร้อยบาทครับอันนี้นะครับ นี่ฮะรายการที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้พิมพ์ พิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์ นี่ครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ พิมพ์หน้าใหญ่ครับ หน้าใหญ่เศียรบาทครับ นี่คือความเก่าขององค์พระนะครับนี่ฮะตามซอกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับซอกแบบน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆเกาะเต็มองค์พระนี่ครับ นี่ครับดูใบหน้านะครับโอ้โห นี่ เนื้อหานะครับ สวยงามครับนี่ครับโอ้โหสุดๆนี่ฮะ ใต้ฐานนะครับ อุ้ยกัน นี่ครับรอยช่อแต่งตะไบตัดตะไบนะครับ ให้เห็นความเก่า <coughs> นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้สวยงามจริงครับองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับนี่ฮะ ขอห้าร้อยบาทนะครับพระสวยงามขนาดนี้ดูนะครับ นักแข้งคมๆเลยนะครับโอ้ห้าร้อยบาทจัดไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับต่อไปรายการที่ยี่สิบสองครับอันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อจงครับนี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเขาเรียกว่าเหรียญอะไรเหรียญหยดน้ำนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับยันคมๆครับดูนะครับเส้น นี่ครับเส้นแตกเห็นไหมครับเส้นแตก ดูนะครับ นี่ครับจะให้ดู ช้าๆนะครับ นี่ครับ หูก็จะมีรอยปิ้นออกมาอย่างเงี้ยธรรมชาตินะแล้วดูองค์พระนะครับเห็นไหมครับ หน้าตาคมครับดูกระหนกข้างนี่ธรรมชาติเลยครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ ตัวหนังสือคมๆนี้ครับนี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เหรียญหยดน้ำครับนี่ฮะ ดูนะครับ สวยจริงๆพระองค์นี้ ห้าร้อยบาทครับนี่ครับ บ้านเลยครับได้มาอย่างนี้เลยครับนี่ครับ หลวงพ่อจงครับ ทองแดงลมดำรายการที่ยี่สิบสองขอห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบ สามครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับอันนี้ผมไม่ทราบปีนะครับนี่ฮะ พี่ๆท่านใดดูแล้วนะครับชอบหรือดูแล้วแบบ สนใจนะครับนี่ครับผมจะไล่ตัวหนังสือนะครับคมๆครับนี่ฮะ นี่ครับอันนี้ไม่รู้ปีไม่รู้ไม่รู้บล็อกด้วยครับ นี่ฮะรู้ เขียนว่าอายุแปดสิบสองปีครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนครับ นี่ครับ นี่ครับพี่ๆอะไรดูดูดูแล้วนะครับ ชอบนะครับ ดูเป็นนะครับจัดไปครับนี่ครับ นี่ครับความคมของตัวหนังสือนะครับ นี่ฮะคมของริ้วจีวรดูใบหน้าครับเห็นไหมครับ มีมิติครับ นี่ครับ คำว่าเห็นไหมครับสระเอนี่วิ่ง เลยเส้นผ้าสังกติขึ้นไปนะครับเนี่ย ความคมไม่คม ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เอาสี่ร้อยครับรายการที่ยี่สิบสามนะเอาสี่ร้อย จัดไปครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ นี่พร้อมกรอบเลยนะครับนี่ครับพร้อมกรอบ นี่ครับ พร้อมกรอบเลยนะครับ เนื้อหานะครับดูนะครับ ตุบตับตุบตับครับเนื้อหา โอ้โหสวยงาม ลามตา นี่ฮะ ต้องจัดแล้วครับรายการที่ยี่สิบสี่พร้อมกรอบนะครับนี่ครับ มาอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังครับเห็นไหมครับร่องรอยธรรมชาติขององค์พระ นี่ฮะ นี่ครับธรรมชาติจริงนะครับนี่ครับ ฮะหู ใบหน้าเสียน เนื้อหาริ้วจีวร แข้งใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับใต้ฐาน โอ้ สุดๆนี่ครับหลวงเงิน การที่ยี่สิบสี่ครับพร้อมกรอบเลยนะครับ นี่พร้อมกรอบรายการที่ยี่สิบสี่ ครับขออนุญาตใส่กรอบไว้ก่อน นี่นะฮะ พร้อมกรอบเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ใต้ฐานนะครับ นี่ครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบสี่ขอห้าร้อยบาทครับพร้อมกรอบนี่นะฮะ ห้าร้อยบาทจัดไปครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าครับ เมื่อมีรูปหล่อพิมพ์นิยมแล้วก็ต้องอันนี้ครับเต่าเรือนนะครับเต่าเรือน เต่าเรือนนะครับนี่ครับ โอ้แล้วเนื้อหาเขานี่บอกตรงเลยนะครับเก่าจริง นี่ครับ นี่นะครับ เราดูเนื้อหานะครับ เห็นไหมครับ ตามซอกลึกๆเนี่ยธรรมชาติครับแดงเห็นไหมครับ สาแดงสาสนิมแดงนะครับนี่ฮะ นี่ครับขึ้นเต็มไปหมดเลยครับเต่านี่ครับ นี่ครับ สะดือก็จะมีจุ่นครับใต้ฐานนะฮะเห็นไหมใต้ ตัวเต่าก็จะมีสะดือครับสะดือจุ่น ผมคิดว่าน่าจะเป็นการแทงช่อหรือหล่อช่อนะครับนี่ฮะ แล้วสาแดงขึ้นเต็มเลยครับนี่ นี่ครับร่องรอยการแต่ง ตรงที่ ด้านหลังของ ตัวเต่านะครับ แล้วทีนี้มีเนื้อเกินเห็นไหมครับเนื้อเกิน คือเต่าตัวนี้ธรรมชาติมากและสวยงามมากจริง นี่ครับ เนื้อเขานะครับโอ้โหดู นี่ครับ เก่าสุดๆนี่ฮะ นี่ครับ เต่านะครับเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ อันนี้ เก่าๆนี้นะครับ เอาห้าร้อยครับจัดไปครับหายากแล้วครับหาไม่เจอแล้วครับเนื้อแบบ สาแดงๆสวยๆนี่ครับห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อเนี่ยเหรียญหล่ออะไร เหรียญหล่อนะครับเป็นที่ระลึกในงานวัดโพธารามครับ อันนี้ไม่รู้วัดโพธารามที่ไหนครับพุทธศักราช โอ้ปีลึกนะครับนี่ นี่ครับ อ่านแทบไม่ออกนะครับปีลึกปีไหนไม่รู้ครับ นี่ฮะวัดโพธารามเป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อเก่านะครับนี่ครับ เก่าจริง โอ้โหสุดๆนี่ครับดูเนื้อนะครับ นะครับคราบความเก่า โอ้โหดู นี่ฮะ ถึงยุคเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อเก่าอย่างนี้ครับนี่พร้อมเลี่ยมนะครับนี่ครับ นี่ฮะด้านข้างเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเก่า นี่ฮะอันนี้ขอหกร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อเก่านี้หกร้อยบาทจัดไปครับเก่าจริง รายการที่หกรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็น เป็นเหรียญหล่ออีกองค์นะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญหล่อที่ขี่แพะนะครับ แล้วเนื้อหาเขานี่บอกตรงเลยนะครับอมเขียวสวยนะ นี่ฮะ หูเขาครับจะลงมาแต้มครับแต้ม นี่ฮะแต้มแล้วความเก่าเขานะครับเห็นไหมครับ ความเก่าเขา ด้านหลังนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะรอยแต้ม แล้วก็เห็นไหมครับร่องรอยตะเข็บครับนี่ครับ ตะเข็บ นี่เลยครับเห็นไหมครับ เหรียญหล่อเก่าครับไม่ทราบที่นะครับนี่เก่าจริง ดูนะครับถึงยุคเลยนะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับนี่ฮะลอง search หาข้อมูลดูนะครับ เหรียญหล่อเก่าอมเขียวๆ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ขอห้าร้อยบาทครับเหรียญนี้นะครับเหรียญหล่อเก่าๆนี่ครับห้าร้อยบาท รายการที่ ยี่สิบแปดครับนี่ฮะเป็นพระกิ่งใบครับ กิ่ง พระกิ่งใบนะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ นี่ฮะเลี่ยมเจ้าของเลี่ยมเก็บเลยนะครับใต้ฐานนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆหล่อโบราณครับ นี่ครับรอยตัดช่อ องค์นี้เก่าจริงดูนะครับ ดูเนื้อหานะครับเห็นไหมครับ เนื้อหานี่เป็นหล่อโบราณครับปราศจากการแต่งมานะครับ นี่ฮะเป็นร่องรอยหล่อโบราณ ดูใบหน้าครับจำพระกิ่งไว้ดีนะครับนี่ฮะ ร่องรอยหล่อโบราณ ด้านข้างก็จะเห็นรอยแต่งให้เห็นนะครับ นี่ฮะ พระกิ่งหล่อโบราณ นี่ครับไม่ทราบนะครับปี ใต้ฐานนะครับ เอาแปดร้อยครับพระกิ่งหล่อโบราณนี้ครับนี่ฮะน่าค้นหาเก่าๆนี่เอาแปดร้อยบาทรายการที่ยี่สิบแปดครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าครับรายการสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ยี่สิบเก้าครับ อันนี้เป็นหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ นี่ฮะ เขาเรียกว่ารุ่นผู้ใหญ่ลีนะครับ นี่ครับปีหนึ่งหก จะตอกระฆังนะครับนี่ครับ ดูระฆังเขาจะมีแบบ เสี้ยนวิ่งเต็ม เนื้อระฆังเลยครับนี่ฮะ นี่ครับ วงเดือนนะครับนี่ฮะตอกระฆัง โอ้สวยงามครับ อันนี้เป็นพระนี่ฮะ หลวงพ่อพรหมหล่อปั๊มนะครับนี่ด้านข้างรอยปั๊มเห็นไหมรอยฟันตัด เป็นเนื้อนี่ครับอาบาก้าชุบชุบนะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รูปหล่อปั๊มรุ่นผู้ใหญ่ลีนะครับอันนี้ขอ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับอันนี้ครับบางๆครับผม นี่ฮะใต้ฐานดูอีกทีนะครับ นี่ฮะอุดกิ่งแล้วก็โค้งวงเดือนครับ อันนี้รุ่นผู้ใหญ่ลีปีหนึ่งหกครับ หนึ่งพันสามร้อยบาทครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบเก้า ก็ประมาณนี้ครับหากพี่ๆท่านใดครับชื่นชอบผ้าองไหนสนใจผ้าองไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมหรือโทรมาปิดก็ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ